ครับสำหรับข้อที่สามนะครับโจทย์บอกว่า พ่อออกกำลังกายโดยวิ่งจากบ้านถึงสนามกีฬาเป็นระยะทาง หนึ่งร้อย เอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เมตรนะครับ แล้วก็วิ่งรอบสนามอีกสิบสองรอบนะครับซึ่งหนึ่งรอบนะครับมีระยะทางเป็นสี่ร้อยเมตร โจทย์ถามว่าพ่อวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดกี่เมตรนะครับ เราก็ต้องมา วิเคราะห์โจทย์ก่อนนะครับว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้างแล้วสิ่งที่โจทย์ต้องการถามมีอะไรบ้างนะครับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือพ่อออกกำลังกายโดยวิ่งจากบ้านถึงสนามกีฬาระยะทาง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เมตรนะครับและวิ่งรอบสนามอีกสิบสองรอบรอบละสี่ร้อยเมตรนะครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะครับก็คือสิ่งที่โจทย์ถามก็คือต้องการถามว่าพ่อวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดกี่เมตรนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาดูก่อนว่า โจทย์ที่เห็นเนี่ยเราจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์หรือเราจะสามารถรู้วิธีทำได้ยังไงนะครับซึ่งนักเรียนพอจะตอบได้ไหมครับว่า เราต้องทำขั้นตอนไหนก่อนเป็นการบวกการลบการคูณหรือการ
ครับผมเพิ่งมาครับ
อะไรนะครับ คันเทพ
ครับ
ว่าอะไรนะครับเมื่อกี้
ผมไม่รู้ครับผมเพิ่งมา
อ๋อโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะย้อนหลังให้นะครับเดี๋ยวให้ดูข้อที่สามก่อนนะครับ อ่าประโยคสัญลักษณ์นะครับก็คือระยะทางเริ่มแรกเลยที่เขาได้ก็คือที่ที่พ่อ
ค่ะ
วิ่งนะครับได้ระยะทางคือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เมตรเราต้องไปรวมกับจำนวนที่พ่อวิ่งรอบสนามอีกสิบสองรอบแต่เราไม่รู้ว่าสิบสองรอบเป็นระยะทางเท่าไหร่เขาบอกแค่ว่าหนึ่งรอบคือสี่ร้อยเมตรเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าสิบสองรอบได้เท่ากับกี่เมตรเราก็ต้องเอาสิบสองไป กับสี่ร้อยนะครับถึงจะได้ระยะทางที่เขาวิ่งรอบสนามเพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่ได้นะครับ ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับบวกกับในวงเล็บ
ครูคะอันประโยคสัญลักษณ์หนูขอเขียนตรงวิธีคิดได้ไหมคะมันไม่พอ
ได้ครับไว้บนโจทย์ข้างบนนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเขียนไว้ตรงข้างล่างพื้นที่ว่างที่ตรงกับที่เราตอบตรงบรรทัดสุดท้ายก็ได้ครับไม่เป็นไรครับอันนี้คุณครูอยากให้นักเรียนเห็นภาพเฉยๆครับ
ค่ะขอบ
โอเคนะครับเรามาดูวิธีคิดกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มแรกเราก็ต้องเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก่อนก็คือพ่อวิ่งจากบ้านถึงสนามกีฬา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เมตรนะครับ แล้วก็สิ่งที่โจทย์กำหนดให้อีกคือวิ่งรอบสนามสิบสองรอบนะครับรอบละสี่ร้อยเมตรนะครับ สิบสอง รอบรอบละสี่ร้อย เมตร ก็คือ สิบสอง คูณด้วย สี่ร้อย นะครับ ซึ่ง สิบสอง คูณด้วยสี่ร้อย
อะไรครับ
จะได้เท่ากับ สี่พันแปดร้อย เมตรนะครับ อ่า ตรงนี้คือ สิบสอง คูณ สี่ร้อย คือ สี่พันแปดร้อยเมตรก็คือในวงเล็บนี้
อะไรวะ
เมื่อเราหาคำตอบในวงเล็บได้แล้วนะครับ เราก็ต้องเอาไปรวมกับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เมตรนะครับ อ่า หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บวกด้วย สี่พันแปดร้อย นะครับ ก็จะได้ระยะทางทั้งหมดที่พ่อวิ่งได้ ก็คือได้คำตอบคือ
เนี่ย
หกพันสองร้อยหกสิบเก้า เมตรนั่นเองนะครับ ข้อนี้เราก็เลยตอบ หกพันสองร้อยหกสิบเก้าเมตร
เฮ้ยหาย กูผมหายเฉย จะละจะละ อืม